โอเคครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนวัสดุปลูกของต้น senna นะครับ หรือว่าขี้เหล็กมาดากัสการ์ที่เราเพาะเมล็ดไว้นานมากแล้ว แล้วก็มีบางชุดที่แยก pot เอาไว้ แล้วก็วัสดุปลูกค่อนข้างเก่าแล้วครับ ก็มีตายไปเยอะเหมือนกันไม่ได้ดูเลย เพราะว่าอยู่ในแปลงเขาจะอยู่ลึกๆเลยครับ ผมก็ไม่สนใจก็คือรดน้ำอย่างเดียว ตอนนี้จะมารื้อกระถางก่อนนะครับ ก่อนจะมาใส่วัสดุว่าเราจะใช้อะไรบ้าง ก็มีแต่งบ้าง มียอดที่ไม่เดินบ้าง เพราะว่าเนี่ยแสงส่องไม่ถึง พวกยอดที่ไม่เดิน เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งกันใหม่ กี่ปีแล้วนี่ สองปีแล้วครับ ไม่ได้ทำอะไร วัสดุเดิมตั้งแต่ตอนเพาะเมล็ดเลย วัสดุมันเสื่อมไปหมดแล้วครับ รากเขาก็พันกันเละไปหมด รากเสียหมดแล้วครับ ถ้าปล่อยไว้เรื่อยๆก็น่าจะทยอยตายต่อวัสดุปลูกชุดนี้ ไอ้พวกนี้ผมจะทิ้งเลยนะครับ ผมจะไม่เอามารีทำใช้ใหม่ เพราะว่าหมดสภาพแล้ว เนี่ยยังไม่ตายนะ แต่ว่าเหมือนแบบเขาเริ่มพักตัวแล้วอะ เดี๋ยวเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่น่าจะแตก ตรงนี้ต้องมาแต่ง ยอดไม่เดินเลยเหมือนกันครับ เพราะชุดเดียวกัน หกต้น เจ็ดต้น อันนี้ตอนแรกคิดว่าจะตาย แต่พอมาดูจริงๆ ยังมีหน่อเล็กๆนะครับ แตกออกมา เดี๋ยวลองเปลี่ยนกระถางดู เป็นไม้ที่อึดเหมือนกันนะครับตัวเนี้ย ถ้าไม่ได้เลี้ยงแย่จนเกินไปเหมือนผมเนี่ย <laughs> ถือว่าเป็น ไม้ที่ค่อนข้างอึดเลย ประมาณนี้ เดี๋ยวทั้งหมดนี้ผมจะทำการแช่น้ำยากันเชื้อรานะครับ แล้วก็เป็นการล้างรากไปด้วย ต่อมามาเตรียมวัสดุปลูกกันครับว่าจะใช้อะไรบ้าง ผมใช้ อ่าเดี๋ยวบอกก่อนผมจะใช้กระถางตัวนี้นะ ผมจะรวมพอร์ตไปเลยครับ เป็นกระถางชุดนี้แล้วก็เราจะได้เวลาตัดแต่งกิ่งจะได้ง่ายๆ แล้วก็ จะได้ดูแลง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะได้ไม่กระจาย ส่วนรูเนี่ยผมเจาะเพิ่ม วัด รูเดิมหลักๆเขาจะมีตรงนี้เนาะ แล้วก็รูตามเนี่ยจะเล็กค่อนข้างเล็กเลย มันจะทำให้การระบายน้ำไม่ค่อยดี ผมก็เลยเจาะเพิ่ม วัสดุปลูกผมจะใช้หินภูเขาไฟเบอร์ จิ๋ว ใบก้ามปูหมักครับ ตัวไลท์ ตัวนี้ไม่ต้องโป่งมากก็ได้นะครับ เอาแค่ให้เบาๆ ระบายน้ำได้ดี แต่ว่าไม่ต้องถึงกับโป่งเหมือนพวก ไม้อื่นๆที่ผมเคยปลูกไป วามิคูไลท์อ่ะหมดเลย สตาร์เกอร์จีนิดนึง ปุ๋ยละลายช้าครับ ใส่ใบก้ามปูอีกนิดนึงครับ น่าจะน้อยไป หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง กระถางเราจะลองด้วย หินภูเขาไฟเบอร์กลางนะครับ ลองบางๆผมจะไม่ได้ลองเยอะเพราะว่าจะมี ถ้าลองหนาเกินไปอะครับ พื้นที่ ที่จะทำให้รากเขาเดินมันจะน้อยกว่า เพราะว่ากระถางค่อนข้างเตี้ย แต่ว่าผมก็จะเน้นปิดช่อง รูระบายน้ำให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าไม่นั้นดินมันจะร่วง ประมาณนี้ แล้วผมก็จะเอาหินโรยหน้าหน่อยนะครับ โอเค แล้วเราก็มาจะมาทำการริบใบนะครับ ผมก็จะแต่งไปเลย โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ